สวัสดีครับ จากร้าน OKK Bike นะครับ ตัวนี้เป็น Giant tcr Advance นะครับ สีพิเศษเป็นสีโอลิมปิก ก็ได้เซตเป็นชุดเกียร์ไฟฟ้านะครับ ชุด Shimano Ultegra สิบสอง speed นะครับ ตอนนี้เราก็เซตเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเหลือไล่น้ำมันเบรกก็ส่งภาพส่งงานนะครับ ให้คุณลูกค้า คันนี้เราจัดเน้นๆเลยนะครับ ให้ลูกค้าแล้วก็ มัดรวมใส่ล้อคาร์บอนนะครับ เป็นวิป ตัว Easy นะครับ พอชุดเกียร์ตอนนี้เราเซตเกียร์เป็น แบบธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมปรับให้ นะครับ มันสามารถ เล็กใหญ่ใหญ่เล็กได้หมดนะครับ แล้วก็ล้อตอนนี้เราเซตเกียร์ค่อนข้างจะ ลื่นมาก เพราะว่าตัว คาลิปเปอร์ดิสไม่โดนใบ ก็เลยไม่มีปัญหานะครับ ในเรื่องการหมุนเวียนหมุนของล้อนะครับ ก็ มาให้ดูการใช้การเกียร์ไฟฟ้าก็เพียงแค่กดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะขึ้นลงได้ แล้วก็มีการหลบโซ่ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ ต้องห้ามสมัยก่อนก็คือใหญ่ๆนะครับ สับจานตอนนี้เมื่อกี้ก็มีการหลบไประยะหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาจูนอีกสักนิดหนึ่งให้มันเนียนนิดหน่อย เนี่ยครับ ตัวนี้ก็เราเซตขาจานเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ห้าสิบ สามสิบสี่ ส่วนเฟืองหลังเป็น สิบเอ็ด สามสิบสี่ นะครับ ใบดิสเนี่ยเราเซตเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันอีกทีตอนเต็มคันว่าออกมาจะเป็นแบบไหนนะครับ นี้คันนี้เราก็จังหวะประกอบไปเรื่อยๆนะครับ ก็ในรุ่นใหม่เนี่ยวิธีการเซตเราก็กดสองวิ เอ่อประมาณ สองไม่เกินสองวินะครับ เปิดตรงที่ที่ปุ่มนี้เพื่อจะเป็น connect เข้ากับตัวแอป eTube ของ Shimano นะครับ แล้วก็เราก็จูนมันก็จะหาในแรกก็คือจะหา ตัวแบตเตอรี่สับจานตีนผีก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องเพิ่ม add ตัว part ก็คือ shifter นะครับ ก็จะมี คิว อาร์ code เราก็สแกนนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาตัวนี้ก็จะเป็น add add เข้าไปใน part ของ eTube อีกที แล้วมันก็จะลิงก์กันทั้งระบบ เป็นระบบ Shimano นะครับ เข้าไปใน eTube แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ทุกๆตัว แล้วก็ เซตให้ synchronize กันทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปรับสามารถที่คุณจะปรับโหมดอะไรก็ได้ในแอปของ Shimano eTube หลังจากนั้นเราก็ มาลองเซตเกียร์ดูนะครับ แล้วก็ปรับจูน วิธีการเซตกดตีนผีเนี่ย เดี๋ยวเราไปตามดูนะครับ มันจะมีทั้งหมด กดสาม มีกดแบบแช่ แล้วก็กด double นะครับ ก็จะมีวิธีการแต่ละอย่างไม่ไม่เหมือนกันนะครับ กดไม่เกิน สองวิจะเป็นการเซตเป็นสีน้ำเงินนะครับ เพื่อจะให้กด connect ในแอป แล้วก็ เกินไม่เอ่อสองวิไปถึงห้าวิ แล้วก็ห้าวิไปถึงแปดวินะครับเขาก็จะมีวิธีการของเขาลองไปติดตามดูในแอปได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการกดเป็น double เพื่อจะเปลี่ยนโหมด ในการใช้งานเกียร์นะครับเดี๋ยวเราก็ติดตามไปดูสีมันก็จะมีบอกสถานะของสีนะครับ ต่างกันนะครับ อย่างตัวนี้ตัวนี้ปุ่มจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็กด เนี่ยตัวนี้เห็นไหมฮะจะเป็นสีน้ำเงิน แต่เรากดมากกว่านั้นสีมันก็จะถูกเปลี่ยนไปนะครับ ปิดก่อนเห็นไหม เช็คเกียร์นะครับ เป็นสีเขียวแล้ว เดี๋ยวเราก็ดูดูกันอีกทีนะครับว่าการใช้งานตรงนี้มันก็ยังอยู่ในโหมด Connect นะครับ เดี๋ยวเราก็ ค่อยค่อยทิ้งไว้สักพักให้มันออกมานะครับ ออกจากโหมดกันก่อน ตอนนี้ยังกระพริบอยู่เพราะว่ายังเข้าไปในโหมดของ ซิงค์ของเขา เนี่ยตอนนี้ออกแล้วเราก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ ประมาณนี้ ก็สามารถเข้าไปดู ในเพจของ OKK Bike ได้นะครับ หลังจากเราประกอบเสร็จเราก็จะ นำไปถ่ายรูปก็ ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ แล้วก็กดฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครชอบ จักรยานแนวไหน อยากให้เราประกอบ แล้วก็อยากให้มา รับบริการในการดูแลจักรยานก็ สามารถโทรเข้ามาหาเราได้นะครับ ติดต่อจองคิวงานนะครับ แล้วตอนนี้งานก็พยายามประกอบไปเรื่อยๆ ให้ เพื่อนๆได้ดูตามผลงานนะครับ เข้ามาในเพจของร้าน OKK Bike นะครับ ก็หรือใครสนใจเข้ามาในแกะกลุ่มไลน์โดยเฉพาะก็ได้นะครับ ก็จะมีกลุ่มไลน์เราก็พยายามลงสินค้าทั้งใหม่ทั้งเก่า แล้วก็ อยากมีคำติชมหรือคำแนะนำอย่างอย่างอื่นๆนะครับ ก็ฝาก ฝากลงคอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะครับ ว่าจะให้เราแก้ไขอะไรมีอะไรเพิ่มเติมไหมอะไรเงี้ยพูดคุยกันได้นะครับ สไตล์เพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ